อึ้งสะท้านทรวง แอน อรดี ออกจากหมอลำนามวิหค แล้วความสัมพันธ์นกพงศกรจะเป็นเช่นไร เมื่อช่วงต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แฟนหมอลำอาจตกใจเล็กน้อยถึงปานกลางที่แอน อรดี หรือณิชนันทน์ อินทรสอน ราชินีหมอลำคนดัง ได้ประกาศผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ได้แยกทางกับวงหมอลำนามวิหคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเธอบอกว่า ขอบคุณประสบการณ์ มิตรภาพดีๆ จากหมอลำนามวิหค ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลง แฟนหมอลำ ที่คอยจับมือและพยุงแอนในทุกๆครั้งที่เจอกับปัญหา แอนเชื่อว่าทุกคนล้วนก็มีเหตุผลเป็นของตัวเอง และแอนเองก็มีเหตุผลของแอนเช่นกัน จากนี้คงเหลือแค่ความทรงจำค่ะ แน่นอนว่าข่าวนี้ก็สร้างความช็อกให้แก่บรรดาแฟนๆที่ติดตามเธอโดยตลอดมา และแฟนๆก็ให้สัญญาว่าจะติดตามแอน อรดีไปยังทุกที่ที่เธอเล่น ส่วนสาเหตุลึกๆที่แอน อรดี ต้องจากคณะหมอลำนามวิหคไป ยังไม่มีใครทราบหรือว่าจะมีความเป็นไปได้ไหมที่เธอได้แยกทางกับนกพงศกร หวานใจคนปัจจุบันโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวกับใคร เนื่องจากคณะหมอลำนามวิหค เป็นการจัดตั้งคณะร่วมกันระหว่างนกพงศกร และแอน อรดี คู่ขวัญ คู่รัก เริ่มออกแสดงตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา จนถึงปัจจุบัน โดยก่อนหน้านั้นทั้งนกพงศกรและแอน อรดี เล่นหมอลำคนละคณะกัน โดยนกแสดงอยู่คณะระเบียบวาทศิลป์ ส่วนแอนอยู่คณะประถมบันเทิงศิลป์ ซึ่งคู่จิ้นนกแอนเปิดเผยว่า เกิดจากการรู้จักกันเมื่อครั้งเคยร่วมแสดงคณะหมอลำศิลปินภูไทยด้วยกัน ก่อนที่จะแยกย้ายไปอยู่กันคนละคณะ แต่ก็ยังคงให้กำลังใจกันอยู่เสมอ เวลามีปัญหา เหนื่อย ท้อ เพราะสนิทกันอยู่แล้ว จึงคุยกันว่ามาลองตั้งคณะทำกันเองกันสักครั้งหนึ่งในชีวิต ทั้งแอนและนกให้สัมภาษณ์ผ่านรายการบางกอกซิตี้ สามสิบหก ทางช่อง พีพีทีวี เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไว้ว่า เรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือ อยากคืนกำไรให้คนดู หมอลำไม่จำกัดว่าเราต้องเล่นแค่ไหน เท่าไหร่ แอนใช้ประสบการณ์จากที่เคยแสดงภาพยนตร์มาประยุกต์ใช้ ทำให้เกิดเป็นโชว์ใหม่ของวงที่เป็นโชว์เปิดของวงในปีนี้ ซึ่งเป็นการแสดงที่เราคิดขึ้นมาใหม่ เอาทักษะที่ผ่านมานำมาทำเป็นละครเวที ไม่ว่าจะเป็นบทพูด เสื้อผ้า หน้าผม ที่จะแตกต่างจากการแสดงหมอลำ มีเอฟเฟกต์ สลิง รางเลื่อน เข้ามาทำให้ดูสมจริง โดยมีทีมงานถึง สองร้อยหกสิบ คน เมื่อถามว่าทั้งคู่เป็นคู่จิ้น หรือคู่จริงกันแน่ แอนและนกมองหน้ากันเขินๆ ก่อนตอบว่า ตนเป็นเพื่อนกัน สนิทกัน และไปด้วยกันได้ทุกที่ เมื่อเหตุผลของการรวมตัวกันเป็นคณะหมอลำนามวิหค เกิดจากการรู้จักและผูกสัมพันธ์อันดีตั้งแต่ต้น จึงมีความเป็นไปได้สูงสุดๆ เลยว่าเหตุผลที่แอน อรดีต้องลาออกจากคณะใหม่ ก็น่าจะมีปัญหาด้านความสัมพันธ์กับนกพงศกรนั่นเอง ส่วนความจริงจะเป็นเช่นไร เราต้องรอเวลาเท่านั้นครับ เรามาเท้าความไปยังวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ทาง Voice ที วี เริ่มเขียนสกู๊ปการเตรียมความพร้อมครั้งยิ่งใหญ่ ก่อนจะเป็นคณะหมอลำนามวิหค อลังการแดนเซอร์กว่า สองร้อย คน วงหมอลำนามวิหค นกพงศกร ซุ่มซ้อมก่อนเปิดวง นักร้องหมอลำเงินล้าน นกพงศกรแสนปากดี วัย ยี่สิบห้า ปี หลังแยกตัวออกมาจากคณะหมอลำระเบียบวัฒนศิลป์ เพื่อตั้งคณะหมอลำของตัวเองภายใต้ชื่อวงว่านามวิหค ซุ่มซ้อมโชว์ก่อนเปิดวง พร้อมเปิดโอกาสสานฝันวัยรุ่นอีสาน ร่วมเป็นแดนเซอร์ประจำคณะ นกพงศกรแสนปากดี วัย ยี่สิบห้า ปี นักร้องหมอลำเงินล้าน ทุ่มทุนนับล้าน ฟอร์มทีมงานและแดนเซอร์กว่า สองร้อย ชีวิต ตั้งคณะหมอลำนามวิหค หลังแยกตัวออกมาจากคณะหมอลำระเบียบวัฒนศิลป์ โดยเปิดโอกาสสานฝันวัยรุ่นอีสานได้มาร่วมคณะ นกพงศกร เปิดเผยกับทีมข่าว Voice Online ว่า ตอนนี้คุมเข้มมากกับการซ้อม ต้องทำการบ้านเยอะมาก เพราะเป็นปีแรกของพวกเรา แดนเซอร์ที่ได้มาจากการเปิดรับสมัครผ่านแฟนเพจครับ ทุกคนก็มาจากหลากหลายที่หลากหลายจังหวัดครับ และมาอยู่รวมกันที่สำนักงานหมอลำนามวิหค นกพงศกร เพื่อซุ่มซ้อมโชว์ โดยตอนนี้เตรียมการซ้อมไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ส่วนตัวผมเองพร้อมตลอดเวลาครับ เพราะทุกอย่างมีการวางแผนไว้หมดแล้ว ในส่วนของแดนเซอร์กว่า สองร้อย ชีวิตที่เปิดโอกาสให้วัยรุ่นที่มีฝันได้เข้ามาร่วมวง ทำให้มีทั้งคนที่เต้นเป็นและเต้นไม่เป็น แต่โชคดีที่นกพงศกรได้ครูสอนเต้นมืออาชีพ ที่มีประสบการณ์สอนแดนเซอร์วงหมอลำชั้นนำมากมายอย่างครูเบลนภรัตน์ลาโม ทำให้ตอนนี้หายห่วงเรื่องแดนเซอร์ สบายใจมากครับ แบ่งเบาและช่วยวงได้เยอะมากจริงๆ หายห่วงเลย ดีใจและภูมิใจที่ได้ร่วมงานกับครูเบลครับ ด้านครูเบลนพรัตน์ลาโม เปิดเผยถึงการดูแลแดนเซอร์ในครั้งนี้ พร้อมวิธีการสอนที่จะต้องคุมนักเต้นทั้งที่มีประสบการณ์และไม่มีประสบการณ์ว่า ใช้หลักการเดียวกันกับการสอนหนังสือ อธิบาย สาธิต และฝึกปฏิบัติ ถ้าเด็กที่เราสอนเขาเกิดความเข้าใจในสิ่งที่เราถ่ายทอด เขาก็จะไปต่อได้ด้วย ผมไม่ได้เพิ่งสอนเด็กที่เต้นไม่เป็นแค่ครั้งแรก แต่มันเคยเกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วน เคยสอนคนทุกช่วงอายุตั้งแต่หกขวบไปจนถึงวัยเกษียณ และเกือบทุกสาขา ความยากง่ายมันเลยแตกต่างกันออกไป คาดหวังว่าเปิดวงมาแดนเซอร์หน้าใหม่เหล่านี้จะมีความพิเศษกว่าวงอื่นๆอย่างไร สำหรับความคิดเห็นของผมในส่วนนี้ ผมคิดว่าแดนเซอร์หมอลำทุกวงมีความพิเศษเท่าเทียมกันหมด ไม่ว่าจะเป็นวงไหนพวกเขาคือคนเก่งสำหรับผม เพราะกว่าจะเป็นแดนเซอร์วงหมอลำได้ขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีอย่างสง่างามได้มันไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขาต้องใช้ความอดทนในด้านต่างๆสูงมาก คือใช้หัวใจล้วนๆเลยครับ ฝากถึงเด็กๆที่จะเข้ามาเป็นแดนเซอร์หมอลำ ซึ่งวันลงสนามจริงมันลำบากมาก สำหรับผมอาชีพแดนเซอร์หมอลำมันมีเกียรติศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจมาก เพราะภาพสวยงามของแดนเซอร์ที่วาดลวดลายบนเวทีแสงสีอลังการให้ท่านผู้ชมเห็นนั้น เบื้องหลังของมันคือความสุขบนคราบน้ำตา อย่างที่บอกข้างต้นว่า กว่าจะเป็นความสวยงามเหล่านั้นได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันต้องใช้ความอดทนในด้านต่างๆสูงมาก หลักๆเลยคือต้องใช้หัวใจล้วนๆเลย เส้นทางอาชีพนี้มันไม่ได้สวยงามทุกวัน ไม่ใช่ว่าใครจะมาทำก็ได้ ถ้าเรามาประกอบอาชีพนี้เพื่อจุดประสงค์อื่น เราก็จะไปได้ไม่ไกล แต่ถ้าเรามาด้วยหัวใจจริงๆ เราก็จะได้ไกลและประสบความสำเร็จครับ ลิขิตประชาหรือน้องหยวนอายุ ยี่สิบหก ปี จบปริญญาตรีจากม.กรุงเทพ คณะนิเทศศาสตร์ สาขาภาพยนตร์ หนึ่งในแดนเซอร์ของคณะหมอลำนามวิหค ได้เล่าถึงความตั้งใจในการสมัครเป็นแดนเซอร์ว่า ก่อนหน้านี้ก็ทำงานสายบันเทิงเป็นฟรีแลนซ์ และฝึกงานที่แกรมมี่ สาม เดือน รู้สึกว่าตัวเองไม่ชอบ อยากเป็นแดนเซอร์มากกว่า เลยมาสมัครที่วงพี่นก ซึ่งความฝันการเป็นแดนเซอร์ หยวน อยากเป็นตั้งแต่เด็กๆ ขอแม่มาตั้งแต่จบมัธยม แต่ทางบ้านไม่ยอม จนเรียนปริญญาตรีจบ จึงพูดกับที่บ้านดีๆว่า อยากใช้ชีวิตเป็นหมอลำ เลยมาสมัครเป็นแดนเซอร์นามวิหค ซึ่งการเต้นก็ใช้เวลาฝึกไม่นาน เพราะชอบเต้น และมีประสบการณ์สอนเต้นลีดเดอร์มาตั้งแต่สมัยมัธยมมาก่อน โดยความฝันและความหวังตอนนี้คือ มีความสุขในปัจจุบัน อนาคตไม่อยากคิดเยอะ สำหรับคณะหมอลำนาควิหกนกพงศกร ได้เปิดฤดูกาลแล้วที่จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งนกพงศกรยืนยันความอลังการและโชว์คุณภาพที่ดีที่สุด กับงบที่ทุ่มไปหลักหลายล้านบาท ตอบแทนแฟนๆ และผู้ชมไปแล้วครับ